สวัสดีค่ะ J Dang มาในคลิปหวย เซียนหนองคายเลขล่างนะคะ เลขล่างเนาะค่ะงวดก่อนเพิ่นก็ให้2จับคู่ให้2022ไปบ่ถึง28ทั้งนี้ทั้งนั้นวิ่งล่างตัวเดียวถูกลักพร้อมลัก10 J Dang ว่างวดนี้มันจะต้องเป็นหลักหน่วยนะคิดว่านะ เนาะ ได้ตัวใดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนค่ะโอ้ยห้องนอน J Dang ก็เป็นห้องทำงาน ขอโทษขออภัยค่ะท่านผู้ชม โอ้น่าเกลียดอยู่แต่ว่ามันบ่มีหม่องนั่งสถานที่บ้าน J Dang ก็คับแคบบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะค่ะเนาะอย่าถืออย่าซ่า ไปนั่งข้างนอกก็เสียงอื่นรบกวน ห้องมันน้อยจักสิเอาบ่อนนอนไว้ทางใดคันสิหันมาทางนี้ก็ หันมาทางนี้บ่ อ๋อหันมาทางนี้เนาะ ต่อไป J Dang ก็สิหันมาทางนี้ค่ะ เอาสวัสดีท่านผู้ชมทางนี้ก็แล้วกันบ่น่าเกลียดแต่ว่าหกคักคือกันละ เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ว้าดแต่ว่า ไฟมันหนามันเป็นเงาเด้อค่ะนะมันอยู่ใต้ไฟจังซี่นะ หน้าเป็นเงาหน้าจะไม่สวย เอา J Dang ก็มีของมาฝากค่ะ แม่นหยังคือมาสิขายรถติ หนึ่งชุดค่ะ โอ้โต J Dang ใส่แล้วเด้อเปิดใส่แล้วเด้อตกว่าเป็นหยัง เปิดใส่คู่มือค่ะ ตัวนี้ นวดสีผึ่งมาจากปูเอามานำพหัสเนาะ ให้ในราคา200 บาท เพราะว่า แม่น้องคำแพงกับพหัสน่ะ เพิ่นในราคาที่399นะคะ399แต่ผู้ใดซื้อครีมชุดนี้ J Dang ให้200ค่ะ200เท่ากับ 1,500 ตัวนี้ 1,500 ค่ะ <coughs> แจ้งกับแอดมินเฮาได้ค่ะท่านผู้ชม บอกไกลๆได้ยินบ่ หนึ่งชุดสีผึ้ง200 บาทพหัสเพิ่นตั้ง โอ้ย399 J Dang ซ้ำให้ฟรีเนาะค่ะซ้ำให้ฟรีเลยค่ะเท่ากับแถม 1,500 เนี่ยนะ เท่ากับฟรีนะตัวนี้นะซื้อมาเนาะค่ะเนาะ ฟรีเลยค่ะ เท่ากับแจกฟรีป้าก็สิแจกหลายแท้ ฮะหรือเสียวสบู่ก้อนหนึ่ง ซื้อก้อนแถมก้อนบ่ ซื้อหนึ่งชุดแถมหนึ่งก้อนหรือเสียเอาตัวนี้1,500อุ้ยเลือกเอาท่านผู้ชมถามแอดมินดีกว่า 1,300จัดบ่ฮะแถมบ่ฮะ แถมมาลดไปยังล่ะ เฮ้ยยาย จัดแถมลดไปยังยาย แอดมิน เดี๋ยวไปถามแอดมินแป๊บนึง ถ้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเราเป็นหยัง หนึ่งชุดแถมหนึ่งชุด เนาะเนาะแถมแล้วเนาะแล้วก็1,500ได้อันนี้เด้อ1,500ได้ตัวนี้สีผึ้ง 1,300เหมือนเดิม ป้าดหาไซได้ ไปสั่งแอดมิน ถ้า1,500ได้สีผึ้งค่ะ ถ้า1,300แถมสบู่หนึ่งก้อนป้าดย่อมขาดทุนแถม ย่อมขาดทุนแท้ เอาว่าเป็นหยัง หาเงินมาซื้อเลข หาเงินมาซื้อเลขเลขว่าถูกเฮ้ย ไปเบิ่งเลขเซียนหนองคาย มุมนี่หน้าตามันสวยงามสดใสแล้วนะไปมุมนั่นของก็หกอีกมานั่งนี่หกอีก โอ้ยให้เขาเจ้าเห็นใสเห็นพุ่ง ว่าเป็นหยัง บ้านนอกคอกนาเฮา เห็นก็เห็นโลด ว่าได้เป็นเจ้ายศเจ้ายางว่าได้เป็นคนห่างคนมีอีหยังเนาะ เป็นคนบ้านนอกธรรมดาธรรมดาที่มีความจริงใจ เปิดเผยตัวตนคนอื่นเขาบ่เปิดเผยเด้ เนาะ จ้แดงเปิดเผยเห็นเบิด เห็นกำพืชเบิด กำพืชเป็นยังไง เห็นหมดเลยไม่เป็นไร อย่าแสดง หัวโขน ตายเอาไปไม่ได้ จริงใจจริงจังไปสิดูถูกเฮาก็เสื้อสร้างเนาะค่ะเนาะ วิ่ง วิ่งตัวเดียวค่ะ วิ่งตัวเดียว นะคะ ไปเบิ่งนำกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ อันนี้ก็ วันสำคัญยังสิลดเด้อค่ะตอนนี้ว่าลดกับ490 บาททั้งสองแต่ก่อน500 550ตอนนี้490เท่ากันนะคะ ขายถูกๆเอาเงินเข้ากระเป๋าไว้ถ้าซื้อเลขดีกว่า เนาะเอาทุนมาไว้ถ้าซื้อเลขเลขบ่ถูกแห่งขาย เอาเงินมาไว้ถ้าซื้อเลขอีกนี่เนาะ ซื้อเลขแม่สว่างนะ67ตรงๆเลยค่ะ67ตรงๆเลยค่ะ67ตรงๆเลย ขีดทิ้งต่อไปนี้ไม่เจ้าไม่ต้องมารับกินหรอก รับกิน จ้แดงคนเดียวเขาไม่ได้รับกิน โอ้ย เนาะ อย่าจมอย่าจมอย่าจม จ้แดงดิ เอา มักใจนักเลงอย่าจมดิ จับคู่ ป๊าดท่านผู้ชม นี่ตะเหล็กต่ำๆสัญจรดิ สัญจรเด้ค่ะ ตัวกันด้วยกัน ตัวกันแล้วก็ นะคะ ตัวเด่นขีดให้ค่ะ เด่นตัวไหน เบิ่งนำกันค่ะ ไปรษณีย์มารับของ ค่ะท่านผู้ชม งวดก่อนเซียนหนองคาย วิ่งล่างตัวเดียวค่ะ วิ่งล่างตัวเดียวนะคะ ไปบ่ถึง 28 ค่ะ บ่เป็นหยัง ตัววิ่งอ่ะ วิ่งถืกล่างนะคะ ล่าง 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 เฉพาะล่างนะคะ ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวค่ะ ค่ะ 1 ค่ะ 17 10 12 13 8 18 เอ้ย 18 แต่เจ๊แดงว่านี่ 31 แท้ๆ ค่ะ 31 แท้ๆ เลย นายกคนที่ 31 ฟ้าวไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะ หนึ่ง งวดก่อนเขาเจ้าก็ให้ 13 มากันหลายหลายเด้ 13 มากันหลายหลาย เอ้า หนึ่งหยังท่านก็หาเอาโลด เพิ่นจับคู่บ่ถูก สองโตหนึ่งเนาะ สิไปถูกจั่งใด งวดนี้จับคู่ให้ห้าโตค่ะ ถ้าแปดยังก็สิเป็น 18 ถ้าสองยังก็สิเป็น 12 ล่ะค่ะ ถ้านายกมา 13 มันก็จะออก 31 เลยค่ะ เจ็ดนี่มาจากไหน บ่ต้องเอา <laughs> ตัวนี้ละตัวมันสิออกติ โอ้ย บ่มัก 17 เนาะ 12 13 18 พอลุ้นค่ะท่านผู้ชม เซียนไชยาเพิ่นก็ซื้อแล้วเด้ เห็นเพิ่นซื้อมีหนึ่งเด้ค่ะ เห็นเพิ่นซื้อมีหนึ่ง เจ๊แดงว่าสิไปแกะนำเจ้ามาให้ ก็บ่ทันได้ไปแกะเนาะค่ะ เรารอเพิ่นซื้ออีกจักใบก่อน แต่ว่าว่างๆ สิไปแกะมาให้ดอกเนาะค่ะท่านผู้ชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เอาทักกันเข้ามา โปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แต่ว่าตัวนี้น่าจะบ่ได้นะ แต่ว่าถ้าได้ก็ได้ เอา หนึ่งชุดแถมสบู่ส้ม โอ้ย คือสิขาดทุนหลายแท้ หนึ่งชุดแถมสบู่ส้ม นี่แหม เอาหนึ่งชุดแถมสบู่ส้ม ซื้อขายขาดทุน เอาทุนมาไว้ถ้าซื้อเลข เลขบ่ถืกไงเนาะ เว้าตามตรงเลยค่ะท่านผู้ชม ถ้าบ่ได้นี่เจ๊แดงบ่มีเงินซื้อเลขต่องวดหน้าเด้ เพราะว่าบ่ถูกเนาะ เอา หนึ่งชุด แถมสบู่หนึ่งก้อนมาเลย เท่ากับจัดโปรนะคะ เท่ากับจัดโปรเลยนะคะเนี่ย ฟรีนะคะ ครีมหนึ่งชุดแถมสบู่หนึ่งก้อน 1,300 บาท ป๊าด มันก็เท่าชุดละ 1,200 เด้ค่ะ เท่ากับชุดละ 1,200 เนาะค่ะเนาะ โอ้ยเนาะ เท่ากับชุดละ 1,200 เนาะ เท่ากับชุดละ 1,200 สิขายได้เนาะเอาแตะทุนมาไว้นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม เนาะ เอาแตะทุนมาไว้ถ้าซื้อเลขนี่ล่ะเอา ได้สั่งมาหลายแล้วเด้สั่งมาหลายร้อย ชุดเด้ค่ะ จ้แดงมัน สั่งมาหลายร้อยชุดนะเนี่ย นี่ขายเอาทุนมาซื้อเลขดีกว่านะคะ ทุนมันอยู่กับครีมค่ะ สั่งมาตั้งหลายร้อยชุดมาไว้นะเพราะฉะนั้นขายครีมออกสิได้มีเงินซื้อเลขค่ะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ